กระบวนการสำคัญในการสนับสนุนให้ประชาชนที่ได้รับที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย ตามนโยบายการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ให้สามารถใช้ประโยชน์จากที่ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถประกอบอาชีพ มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นภารกิจของคณะทำงาน ภายใต้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดสกลนคร ดังนี้ 1. คณะทำงานจัดหาที่ดิน จัดทำข้อมูลพื้นที่เป้าหมายการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน รวม 17 พื้นที่ แบ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ 14 พื้นที่ นิคมสร้างตนเอง 1 พื้นที่ ที่ดินสาธารณประโยชน์ 2 พื้นที่ เนื้อที่รวม 92,828 ไร่ มีผู้ถือครอง 9,499 แปลง จำนวน 6,886 ราย 2. คณะทำงานจัดที่ดิน ตรวจสอบและจัดทำบัญชีรายชื่อผู้ได้รับการจัดที่ดินทำกินใน 10 พื้นที่ แบ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ 8 พื้นที่ นิคมสร้างตนเอง 1 พื้นที่ และที่ดินสาธารณประโยชน์ 1 พื้นที่ รวม 35,209 ไร่ มีผู้ถือครอง 3,826 แปลง จำนวน 3,474 ราย 3. คณะทำงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ดำเนินการวางแผนการส่งเสริมอาชีพ พัฒนาอาชีพและการตลาด รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในรูปแบบเศรษฐกิจชุมชน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำที่เหมาะสม โดยมีภารกิจ 6 ด้าน ดำเนินการในพื้นที่ป่าดงผาลาดแปลงที่ 1 และป่าดงพันนา ป่าดงพระเจ้า มีผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านการพัฒนาที่ดินและการใช้ประโยชน์ที่ดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินสกลนคร ดำเนินการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ ปรับปรุงพื้นที่ 190 ไร่ สนับสนุนปัจจัยการผลิตและสารปรับปรุงดิน การผลิตปุ๋ยหมักด้วยสารเร่งซุปเปอร์พอด1และพอด2แก่เกษตรกร 80 ราย ในพื้นที่ตำบลทุ่งแก อำเภอเจริญศิลป์ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและการพัฒนาปัจจัยพื้นฐาน โดยสำนักทรัพยากรน้ำที่ 3 อุดรธานี ปรับปรุงแหล่งน้ำ ส่งเสริมและพัฒนาความรู้ ให้แก่กลุ่มผู้ใช้น้ำหนองอีเรียว ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเจริญศิลป์ กลุ่มผู้ใช้น้ำโคกแสง ตำบลคูสะคาม อำเภอวานรนิวาส และกลุ่มผู้ใช้น้ำสมสนุก ตำบลนาซอ อำเภอวานรนิวาส
ครับผมกับผมนายสมคิดอักษรพิมพ์ครับผมได้อยู่ในเขตป่าสงวนดงพาราช ครับอากาศทางรัฐเพิ่นได้แบบปัดสรร แบ่งสรรปันส่วนให้เฮ็ดทำกินในเนื้อที่15ไร่ที่กลุ่มพัฒนาที่ดินที่มา พัฒนาแปลงดะแปลงหน้าเฮาจากเล็กน้อยให้เป็นแปลงใหญ่ ก็ได้เฮ็ดมาแล้วผมและอีกอย่างหนึ่งคือสระน้ำครับ ได้จาก กรมพัฒนาดินจังหวัดสกลนครเฮาครับที่เพิ่นให้มา สระน้อยนี้ ได้มาแล้วก็เกิดประโยชน์ หลายอย่างครับเรื่องแรกล่ะคือน้ำใส่เฮาครับผมน้ำใส่น้ำ ทุกอย่างในนี่ละการที่สองคือเฮาได้เลี้ยงปลา ครับ ออกจากเลี้ยงปลาแล้วน้ำตัวนี้ก็จะอยู่เก็บกับได้ฮอดหนาแล้งพอได้ลดต้นไม้เฮาว่าต้นบักม่วงต้นไผ่ต้นหยังที่เฮาปลูกใหม่มันต้องได้ให้น้ำก็ถือว่าพอสมควรครับ
ด้านการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ โดยการจัดทำเมนูอาชีพเชิงบูรณาการ ในพื้นที่ป่าดงผาลาดแปลงที่ 1 โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ปีก ถ่ายทอดความรู้ สนับสนุนปัจจัยการผลิต แจกพันธุ์ไก่พื้นเมืองแก่เกษตรกร ในพื้นที่อำเภอเจริญศิลป์จำนวน 20 ราย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร จัดอบรมส่งเสริมอาชีพ เพื่อแปรรูปและสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลผลิตหลัก หลักสูตรการเลี้ยงกบในกระชังบก การแปรรูปปลา การทำปุ๋ยอินทรีย์จากเศษวัสดุเหลือใช้ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 80 ราย สำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนคร ส่งเสริมให้เกษตรกรต้นแบบทำการเกษตรผสมผสานอย่างต่อเนื่อง รวม 20 ราย ให้สามารถวางแผนการผลิตและการตลาดอย่างเป็นระบบ สำนักงานประมงจังหวัดสกลนคร ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ โดยการถ่ายทอดความรู้และสนับสนุนพันธุ์ปลา เช่น พันธุ์ปลานิล ปลาตะเพียนขาว ให้แก่เกษตรกรจำนวน 50 ราย ในพื้นที่ป่าดงพันนาและป่าดงพระเจ้า
ผมนายพินิจเลื่อนลอยได้ที่จัดสรรจากคทช.ดงพาราช จังหวัดสกลนครครับ ที่ดิน10ไร่3งาน ทำนา10ไร่แล้วก็ ทำฟาร์มเลี้ยงไก่3งานครับ
ด้านการส่งเสริมการรวมกลุ่ม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ส่งเสริมการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตร คทช.พัฒนาป่าดงผาลาดจำกัด เพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจ เพื่อให้บริการแก่สมาชิกและชุมชน ปัจจุบันมีสมาชิก 347 ราย มีทุนดำเนินงาน 77,048 บาท และส่งเสริมการรวมกลุ่มประชาชน ในพื้นที่สาธารณประโยชน์ แปลงทำเลเลี้ยงสัตว์ดงขวาง อำเภออากาศอำนวย สนับสนุนให้มีการรวมกลุ่ม จัดตั้งเป็นนิติบุคคล ในรูปแบบสหกรณ์ หรือกลุ่มรูปแบบอื่น เพื่อขออนุญาตใช้ประโยชน์ และบริหารจัดการที่ดินร่วมกันต่อไป ด้านการเข้าถึงแหล่งทุน โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จัดฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพการประกอบอาชีพ แก่เกษตรกรลูกค้าธกส.ตามโครงการพักชำระหนี้ เพื่อสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย และส่งเสริมการออม การวางแผนทางการเงิน รวมถึงสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์เพื่อการประกอบอาชีพ เช่น การเพาะเห็ดฟาง เพาะเห็ดนางฟ้า และเห็ดขอนขาว ด้านการส่งเสริมการจัดทำบัญชีครัวเรือน โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สกลนคร ให้การสอนแนะเพื่อการจัดทำบัญชีครัวเรือน และบัญชีต้นทุนอาชีพ แก่เกษตรกรสมาชิก สหกรณ์การเกษตรคทช.พัฒนาป่าดงผาลาดจำกัด จำนวน 100 ราย
ดีครับ ผม นายบุญธรรมสุขกำพาผู้ใหญ่บ้าน บ้านวังน้ำเย็นหมู่ 18 ตำบลธาตุ ครับ ทั้งหมดนะครับ 18 ไร่นะครับ แต่ผมได้จัดสรรนะครับเนาะได้จัดสรรแล้วก็คือทำนาปลูกข้าวเนี่ย15 ไร่ นะครับ ก็ในส่วนอีก 3 ไร่ก็จะเป็นที่ปลูกไม้ผลนะครับ ใน ปีพ.ศ. 2568 นะครับ คือล่าสุดนะครับในเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2568 ได้ทำเรื่องขอ น้ำบาดาล น้ำใต้ดินจากกรมทรัพยากรน้ำจากจังหวัดอุดร นะครับในปี 66 น้ำบาดาลนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ออกมาสำรวจแล้ว แล้วก็มาหาที่เจาะแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็คือผมวางแผนไว้จะทำระบบน้ำ เพื่อ ไม่ให้ต้นไม้ที่ผมปลูกไว้นี้มัน ให้อยู่ได้ เพราะว่ามันต้องมีน้ำเลี้ยงตลอดปีครับ เนาะครับเนาะก็คือถ้ามีบ่อมีสระแล้วมีน้ำแล้ว พวกทรัพยากรตามธรรมชาตินะครับ ทรัพยากรตามธรรมชาตินี่ก็คือพวกกบ นะครับ พวกปลานะครับ อันนี้คือเป็นสัตว์ตามธรรมชาติที่มันมาเองนะครับเนาะหรือว่าต่อไปอาจจะไอ้หน่วยงานนะครับกับยกตัวอย่างที่กรมประมงนี่ นะครับ ผมก็คือนะครับก็สิได้รับการสนับสนุนจากคนก็สิได้เอาปลามาปล่อยนะครับ หรือว่ากบนะครับเนาะดังนั้นก็ ขอนะครับขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณมากครับ
ทั้งนี้ คณะทำงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ได้บูรณาการร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมอาชีพประชาชนที่ได้รับที่ดินทำกิน และพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำที่เหมาะสม เพื่อให้ผู้ที่ได้รับจัดสรรที่ดินทำกิน สามารถมีรายได้ มีอาชีพที่มั่นคงสืบต่อไป เพราะการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด คือการเปิดโอกาสสร้างชีวิตที่ยั่งยืน